จากที่มีคนบอกว่าพี่เจฟอวดกรีนคองโกในไลฟ์อยู่สองเที่ยวแล้ว
อ่าฮะ
ในที่สุดวันนี้
วันนี้ย้ายบ้านนะสิ
ใช่ต้อง bye bye แล้วเพราะว่ามีบ้านแล้วค่ะ
เดินทาง อันนี้เดี๋ยวเอาออกนะ
อืม
จริงๆเขาคือยอดใหญ่นะ แต่ว่าเขาทิ้งใบชะงักจนเกิดใหม่คือเนี่ยเกิดใหม่คือยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แสดงว่า
ค่ะ
รากดีขึ้นเรื่อยๆเลี้ยงง่าย
ด่างทุกใบนะใบนี้ออกใหม่ก็ด่างนะ
ด่างใช่นี่นี่
อืม ด่างอยู่
นี่
อืม
ด่างประมาณอย่างเงี้ยกำลังดีนะครับ ถ้าไปเยอะเดี๋ยวจะเผือกไปนี่สเตียมากใบนี้คือสวย
ใช่ พี่เจฟอันนี้เขาเลี้ยงยากไหมคะสำหรับกรีนคองโก
ง่ายมากชอบแสง ใต้สแลนห้าสิบหกสิบได้เลย แล้วก็รองน้ำได้เลย
เลี้ยงเหมือนคาราเมลไหมเพราะว่าเอ่ออันเนี้ยบ้านเดียวกับที่ได้คาราเมลของพี่เจฟไป
ถ้าเลี้ยงคาราเมลได้นะ อันนี้ง่ายกว่า อึดถึกทนกว่า คาราเมลว่าอึดแล้วนะ
ค่ะ
กรีนคองโกอึดกว่า ข้อเสียของกรีนคองโกเลยนะ จะได้สวยอย่างเงี้ยคือยาก จะได้ด่างเงี้ยคือยาก เขาชอบเขียวเก่ง
เลี้ยงง่ายแต่เขียวเก่ง
ใช่ แล้วกว่าจะทำลูกได้อ่าด่างๆเงี้ยคือยากนะ
อืม
แต่ผมจะบอกว่ายอดเนี้ย ตาล่างอ่ะติดด่างเลยนะ
อือฮึ
ตาล่างสุดอ่ะ
ค่ะ
พอผมยกมาแล้วผมเห็นตาจากใบใหญ่อ่ะ ตัวลายต้นเนี่ยด่าง เพราะฉะนั้นต้นเนี้ย ถ้าสมมุติยกยกยอดใช่ไหม
อืม
จะได้ลูกล่างที่ด่าง
สาเหตุที่พี่เจฟเห่อมากเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็คือได้บ้านเรียบร้อยไปแล้ว
ใช่
บ๊ายบายย้ายบ้านค่ะ